สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์ คิดเขียนคุย โดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลมานำเสนอครับ นักโทษเทวดาผู้เย้ยฟ้าท้าดิน นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรนั้นต้องถือว่าใหญ่คับฟ้าในประเทศนี้ ดูจากการเดินทางไปโคราชเมื่อวันเสาร์ที่ 25 พฤษภาคมที่ผ่านมา ใหญ่หรือไม่ใหญ่ก็ดูเอาเถิด เป็นนักโทษคดีทุจริตโกงบ้านกินเมือง ที่อยู่ระหว่างการพักโทษ แต่สามารถออกเพ่นพ่าน เดินสายไปไหนตอนไหนได้ตามอำเภอใจ กำไล EM ที่ข้อเท้าก็ไม่ต้องติด มิหนำซ้ำยังมีเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวนั่ง ทำให้นึกถึงเจ้าพ่อมาเฟียผู้ค้ายาเสพติดในประเทศแถบลาตินอเมริกาและในโคลัมเบีย ทั้งในหนังและในชีวิตจริง มาเฟียเหล่านั้นเป็นผู้ทรงอิทธิพลจริงๆใครก็ทำอะไรไม่ได้แม้แต่กฎหมายบ้านเมือง ไปโคราชคราวนี้ถือว่าเป็นหัวเมืองใหญ่จังหวัดที่ 3 นับตั้งแต่ได้รับการพักโทษเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ต้นปี ไปเชียงใหม่มีนักการเมืองรวมทั้งรัฐมนตรีและผู้ว่าราชการจังหวัดไปแห่แหนต้อนรับ ไปภูเก็ตเหมือนไปตรวจราชการดูการก่อสร้างถนนหนทางและดูบรรยากาศการท่องเที่ยว มีผู้ว่าราชการจังหวัดมาต้อนรับ พร้อมมีหน่วยอารักขาติดอาวุธสงครามครบมือคอยเดินตามคุ้มกัน การเยือนโคราชครั้งนี้ใหญ่ถึงขนาดมีนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นายประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวง DES และนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ต้องเดินขนาบตามแห่และแน่นอนว่าย่อมต้องมีมวลชนเสื้อแดงมาคอยต้อนรับอย่างล้นหลามพร้อมชูป้ายข้อความ รวมทั้งนักการเมืองบ้านใหญ่เจ้าของพื้นที่ อย่างสุวัฒน์ ลิปตพัลลภเจ้าของพรรคชาติพัฒนาตัวจริงที่รอจะเสียบเป็นรัฐบาลอยู่ทุกเวลานาทีก็ต้องมาให้การต้อนรับ ตลอดจนนางยลดาหวังสุภกิจโกศลนายกอบจ.นครราชสีมาและกำนันป้อวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลสามีของนางยลดานักการเมืองบ้านใหญ่แห่งโคราช เจ้าของธุรกิจแป้งมันเอี่ยมเฮงอุตสาหกรรมผู้เป็นบิดาของอาทิตย์หวังสุภกิจโกศลสสนครราชสีมาเขต 11 พรรคเพื่อไทยและสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลสสระบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย โคราชก็ไม่ต่างจากจังหวัดเชียงใหม่ ที่พรรคเพื่อไทยจะต้องยึดกลับคืนมาทั้งหมดให้ได้ทั้งจังหวัด ดังนั้นก้าวย่างของทักษิณชินวัตรในแต่ละก้าว ล้วนมองไปถึงการเลือกตั้งสสสมัยหน้า ที่พรรคเพื่อไทยจะต้องแลนสไลด์ให้ได้ เพื่อหวังจะเป็นรัฐบาลพรรคเดียว เหมือนสมัยรัฐบาลพรรคไทยรักไทยในอดีต ที่ทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี และเชื่อว่าอีกไม่นานสุวัจน์ ลิปตพัลลภย่อมต้องนำพรรคชาติพัฒนาเข้าไปควบรวมกับพรรคเพื่อไทย เพราะลึกๆแล้ว คนอย่างนายสุวัจน์ก็ฝันอยากเป็นนายกเช่นกัน แม้ว่าจะเป็นแค่หุ่นเชิดเหมือนนายเศรษฐาทวีสินก็ยอม ดังสัญญาณที่ทักษิณชินวัตรกล่าวบนเวทีที่ภัตตาคารเลียวเซี่ยวว่า เดี๋ยวคุณสุวัจน์ก็จะมาเป็นกำลังสำคัญของพรรคเพื่อไทย ผมพูดแทนลูก เพราะอุ๊งอิ๊งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยให้ตนลิปซิงค์เนื่องจากอายุน้อย ไม่กล้าชวนตรงๆ เลยบอกให้พ่อลิปซิงค์และขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาต้อนรับและมาทานข้าวด้วยกัน ทักษิณชินวัตรไปเหยียบหัวเมืองโคราชในครั้งนี้ พร้อมบุตรสาวอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรและโอ๊คพานทองแท้ชินวัตร ถ้าเป็นนักโทษคนอื่นต้องถือว่าผิดเงื่อนไขของกรมคุมประพฤติ เพราะทักษิณตีเนียนถือโอกาสจากการไปเป็นประธานพิธีฌาปนกิจศพนายวิชัยช่างเหล็กหรือลุงป๊อก คนขับรถคนสนิทที่ทักษิณเคยใช้ชื่อซุกหุ้นแทนตนเอง เพื่อหลีกเลี่ยงรัฐธรรมนูญ ซึ่งถึงแม้ว่าจะไปงานศพแต่ภาพที่ออกมาคือการเคลื่อนไหวทางการเมืองโดยชัดแจ้ง นักโทษเทวดาผู้นี้ เวลานี้ได้เปิดหน้าชกอย่างเต็มตัว อาการป่วยวิกฤตหายเป็นปลิดทิ้ง ไม่ต้องแกล้งสำออย แสดงละครโป้ปดกันอีกต่อไปแล้ว กลับมาเป็นทักษิณชินวัตรคนเดิม ไม่ต่างจากโทนี่วูดซัมเมื่อครั้งเป็นนักโทษหลบหนีคดีอยู่ในต่างแดน พูดจ้อและอวดเก่งอวดรู้ทุกเรื่อง เมื่อถูกผู้สื่อข่าวป้อนคำถาม และพร้อมโกหกตลบตะแลงทุกเรื่อง ถ้าตอบแล้วจะทำให้เข้าตัว เช่นว่า ผมวันนี้เป็นคนแก่คนหนึ่ง ให้คำแนะนำน้องๆ ช่วยให้บ้านเมืองเจริญ ผมไม่มีน้ำยาอะไรหรอก แก่แล้ว แต่เรื่องที่เผลอตัวจากการอวดรู้อวดเก่ง และชอบแสดงตนที่เป็นนิสัยถาวรของทักษิณชินวัตรนั้น ทักษิณหลุดมาหลายเรื่อง จากการให้สัมภาษณ์ที่โคราช และส่อให้เห็นว่าเป็นคนชักใยนายเศรษฐาทวีสิน ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นคนนอก ที่ควบคุมครอบงำชี้นำพรรคเพื่อไทย อันเป็นการละเมิดพรบ ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา 28 และมาตรา 29 ที่มีบทบัญญัติห้ามเอาไว้ เช่นที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า พรรคไทยรักไทยที่วันนี้กลายมาเป็นเพื่อไทย ถูกยุบมา3 ครั้ง เราไม่เคยย่อท้อที่จะเดินหน้าเศรษฐกิจทุนนิยมที่เห็นอกเห็นใจประชาชน เราต้องแก้ไขเศรษฐกิจครั้งนี้ให้ได้ แม้กลไกระบบราชการจะอุ้ยอ้าย แต่เชื่อว่าข้าราชการทุกคนรักบ้านเมืองรักประชาชน ข้อความทั้งหมดนี้ทักษิณแสดงตนเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทยชัดเจนที่สุดพูดแบบตามน้ำจนเผลอลืมตัว อีกประเด็นหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าทักษิณชินวัตรซึ่งเป็นนักโทษคดีทุจริตโกงบ้านกินเมืองที่อยู่ระหว่างการพักโทษ ชักใยชี้นำและบงการนายกรัฐมนตรีหุ่นเชิดที่ชื่อเศรษฐาทวีสินเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ อันเนื่องมาจากตัวเลข GDP ไตรมาสแรกของปี 2567 ขยายตัวเพียงร้อยละ 1.5 และต่ำกว่าทุกประเทศในอาเซียน ทักษิณให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า นายกเองก็เป็นห่วงตอนอยู่ต่างประเทศก็คุยกันว่านายกจะต้องเรียกประชุมครม.เศรษฐกิจจันทร์นี้ และนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็ได้เรียกประชุมครม.เศรษฐกิจครั้งแรกในวันนี้ 27 พฤษภาคมตามใบสั่ง เพราะลำพังความคิดและสติปัญญาของนายเศรษฐานั้นใครก็รู้ว่าคิดไม่ได้ เนื่องจากความรอบรู้เกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินยังอ่อนด้อยอ่อนหัด นอกจากนั้นอีกเรื่องหนึ่งที่ทักษิณชินวัตรบิดเบือนนั่นก็คือกรณีของทนายถุงขนมพิชิตชื่นบาน ที่ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องของ 40 สว ซึ่งทักษิณกล่าวว่า สังคมการเมืองเขารู้ว่าใครเป็นคนของใครอย่างไรเป็นเรื่องธรรมดา มีเช่นนี้มาช้านานแล้ว คงไม่ถึงขั้นล้มนายกเศรษฐาได้ แต่อาจเป็นการสร้างความวุ่นวายบ้านเมืองชะงักบ้างเป็นเรื่องธรรมดา แต่มองว่าจะไม่มาเพราะหากชี้แจงได้ก็จะไม่เป็นอะไรและพรรคเพื่อไทยไม่ต้องเตรียมรับมืออะไรทำอะไรให้ถูกต้องไม่เป็นไรไม่ต้องไปหวั่นไหวมาก ตามข้อเท็จจริงนั้น 40 สวร้องศาลรัฐธรรมนูญโดยผ่านนายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภา เพราะเห็นว่าการที่นายเศรษฐาทวีสินตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับคุณสมบัติของนายพิชิต ที่ไม่ซื่อสัตย์สุจริตและมีพฤติกรรมฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงก็เท่านั้นเอง เพราะใครก็รู้ว่านายพิชิตขาดคุณสมบัติเมื่อนายกรัฐมนตรีเสนอชื่อโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีก็ต้องรับผิดชอบจากผลการกระทำ โดยเสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้พิจารณาวินิจฉัย รอดูวันที่ 29 พฤษภาคมนี้ ซึ่งจะเป็นเรื่องใหญ่สะท้านสะเทือนถึงสวรรค์ชั้นฟ้า ว่าอัยการสูงสุดจะสั่งฟ้องทักษิณชินวัตรในคดีความผิดมาตรา 112 หรือไม่ หลังจากเลื่อนนัดมาแล้วครั้งหนึ่ง คงได้พิสูจน์กันครั้งนี้ว่า นักโทษเทวดาผู้นี้ใหญ่คับฟ้าถึงขนาดฟ้าดินยังเกรงกลัวหรือไม่ รุ่งเรืองปรีชากุล Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ